สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ อยู่กับช่อง JIRAPORN Channel เช่นเดิมค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะคุณผู้ชมกวางมีวิธีแก้นะคะสำหรับใครที่ลืมรหัสผ่านเข้าแอปพลิเคชันทางรัฐไม่ได้ วิธีแก้ทำง่ายๆได้เลยนะคะ ผ่านโทรศัพท์มือถือ วิธีแก้อัปเดตล่าสุดปี 2025 นี้ค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังเนื้อหากันในวันนี้ฝากทุกท่านนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะสำหรับวิธีแก้ไขค่ะ เข้าแอปพลิเคชันทางรัฐไม่ได้นะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ ให้เข้าไปที่แอปพลิเคชันทางรัฐ หน้าหลักของแอปพลิเคชันค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ให้กดที่มุมขวามือด้านบนเพื่อเข้าสู่ระบบค่ะ ต่อมาค่ะระบบนะคะก็จะมีการให้ระบุข้อมูลในการเข้าสู่ระบบ ไม่ว่าจะเป็น password หรือว่า username นะคะ กรณีที่เราลืมรหัสผ่านหรือว่าจำชื่อจำข้อมูลของผู้ใช้ไม่ได้ ให้กดไปที่คำว่าลืมรหัสผ่านได้เลยค่ะ ระบบจะมีการให้เรากรอกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะคะสำหรับผู้ที่จะมีการเข้าสู่ระบบกรณีที่ท่านลืมรหัสผ่าน ซึ่งจะต้องมีการเตรียมบัตรประจำตัวประชาชนด้วยนะคะ เพื่อจะมีการกรอกข้อมูลในส่วนของการยืนยันนะคะ ที่เราจะมีการเปลี่ยนรหัสผ่านใหม่ค่ะ หลังจากที่เรากรอกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชม ให้กดไปที่คำว่าถัดไปได้เลยค่ะ ต่อมาค่ะระบบนะคะก็จะมีการแจ้งเตือนนะคะ ให้เราเลือกหัวข้อที่จะมีการตั้งรหัสผ่านใหม่ ซึ่งในคลิปนี้จะเป็นการตั้งรหัสผ่านใหม่นะคะ ผ่านบัตรประจำตัวประชาชน ให้เราเลือกในส่วนของหัวข้อที่ 2 นะคะคุณผู้ชม กดไปที่คำว่า ตั้งรหัสผ่านใหม่ ทางบัตรประจำตัวประชาชนได้เลยค่ะ แต่ถ้าใครนะคะจะเปลี่ยนรหัสผ่าน โดยการยืนยันผ่านโทรศัพท์มือถือก็สามารถเลือกหัวข้อแรกได้เลยค่ะ การตั้งรหัสผ่านใหม่นะคะ จะมีทั้งหมด 5 ขั้นตอนค่ะ จะต้องมีการเตรียมบัตรประจำตัวประชาชนให้พร้อมด้วยนะคะ กรอกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนในช่องค่ะคุณผู้ชมทั้ง 13 หลักให้ครบเรียบร้อยค่ะ หลังจากนั้นให้กดถัดไปได้เลยค่ะ ต่อมาในส่วนของขั้นตอนที่ 2 ค่ะ จะเป็นการระบุนะคะ ชื่อแล้วก็นามสกุลค่ะ ช่องแรกค่ะจะเป็นคำนำหน้านะคะ กรณีที่เป็นคุณผู้ชายก็ใช้คำว่านายค่ะ คุณผู้หญิงนะคะ ก็จะมีหัวข้อให้เลือกไม่ว่าจะเป็นนางหรือว่านางสาว หลังจากนั้นก็กรอกชื่อนามสกุลให้เรียบร้อยแล้วกดคำว่าถัดไปได้เลยค่ะ ระบบนะคะก็จะมีการให้กรอกหมายเลขนะคะ ในส่วนของหมายเลขหลังบัตรประจำตัวประชาชนทั้ง 10 หลักค่ะ หลังจากที่กรอกเสร็จเรียบร้อยก็กดถัดไปได้เลยค่ะ ในส่วนของขั้นตอนที่ 4 ค่ะทุกคนระบบนะคะก็จะมีการแจ้งเตือนนะคะ ในส่วนของวันเดือนปีเกิดค่ะ ที่จะให้เราระบุนะคะ ตามบัตรประจำตัวประชาชน กรอกหมายเลขให้ถูกต้องนะคะ ข้อมูลให้ถูกต้องตามบัตรประจำตัวประชาชน หลังจากนั้นให้กดถัดไปได้เลยค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่ 5 ค่ะ จะเป็นการให้ระบุนะคะ ในส่วนของการตั้งรหัสผ่านใหม่ค่ะ รหัสผ่านใหม่นะคะ 1 ค่ะ จะต้องมีหมายเลขทั้ง 8 ตัว 2 ตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวพิมพ์เล็กตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวเลขด้วยนะคะ ที่จะมีรวมกันทั้งหมดในรหัสผ่านก็จะต้องทั้งหมดนะคะ ก็คือ 8 ตัวค่ะ หลังจากที่เราตั้งรหัสผ่านเสร็จเรียบร้อยแล้วอย่าลืมจดไว้ด้วยนะคะ ทุกคนนะ รอบหน้าเวลาที่เราจะมาเข้าสู่ระบบจะได้ไม่ลืมอีกนะคะ กรอกข้อมูลให้ถูกต้องนะคะ หลังจากที่ตั้งรหัสผ่านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้กดไปที่คำว่าเปลี่ยนรหัสผ่านได้เลยค่ะ ระบบก็จะมีการแจ้งเตือนนะคะ ว่าเราตั้งรหัสผ่านใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากนั้นให้กดไปที่คำว่าตกลงได้เลยค่ะ ระบบจะพามาที่หน้าหลักนะคะคุณผู้ชมของแอปพลิเคชันทางรัฐเพื่อเข้าสู่ระบบค่ะ ให้เรานะคะกรอกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ ของผู้ที่จะเข้าสู่ระบบ หลังจากนั้นให้ระบุรหัสผ่านค่ะ ที่เรามีการตั้งใหม่ค่ะ หลังจากที่เรากรอกหมายเลขทั้ง2ช่องครบเรียบร้อยแล้วก็กดเข้าสู่ระบบได้เลยค่ะ
เสร็จสิ้นขั้นตอนการตั้งรหัสผ่านใหม่ค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่มีข้อมูลสงสัยหรือว่าอยากจะสอบถามข้อมูลด้านใดเพิ่มเติมคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ